สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับรวยๆปังๆรั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ยอดวิวพุ่งแถมติดแฮชแท็กเพลงมาแรงต่อเนื่องครับหลังจากปล่อยเพลงใหม่มาเพื่อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกคนโดยเฉพาะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของไรอัลกาจบัณฑิตกับเพลงรวยๆปังๆเป็นเพลงสนุกๆนะครับโดยไรอันนั้นได้ถ่ายทอดบทเพลงอันเป็นพรมงคลที่ถ่ายทอดบทเพลงสนุกๆจังหวะสามช่าผ่านปลายปากกาของโกลำลูกกาครับโดยเนื้อหาในเพลงล้วนเป็นคำอวยพรดีๆมีมงคลซึ่งเชื่อว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนอยากร้องอยากฟังและก็อยากโยกตามไปด้วยแน่นอนครับซึ่งเพลงนี้นะครับพิเศษสุดๆเมื่อคุณปัญญานิรันดร์กุลนะครับบอสใหญ่บริษัท Workpoint Entertainment แอบมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตด้วยนะครับล่าสุดนะครับเพลงรวยๆปังๆนั้นก็มาแรงต่อเนื่องนะครับยอดวิวพุ่งไม่หยุดแถมยังติดแฮชแท็กเพลงมาแรงในอันดับที่10บน YouTube ประเทศไทยด้วยนะครับโดยไรอัลกาจบัณฑิตนะครับได้เผยว่าผมขอมอบเพลงใหม่รวยๆปังๆให้เป็นของขวัญพิเศษเป็นเพลงที่แทนคำขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนๆทุกคนถือโอกาสนี้อวยพรกับคนที่ฟังทุกๆท่านเลยนะครับรับรองฟังแล้วเป็นมงคลกับชีวิตที่ประทับใจมากก็คือพี่ตาปัญญาให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในมิวสิกวิดีโอของผมด้วยเป็นเกียรติมากๆครับใครได้ฟังขอให้รวยๆปังๆนะครับแค่ชื่อเพลงก็รู้สึกดีแล้วประกอบกับเนื้อหาเพลงแถมมีคำอวยพรดีๆจากคุณปัญญาด้วยใครยังไม่ได้รับชมต้องรีบแล้วครับรับรองว่าฟังแล้วจะรู้สึกดีมีกำลังใจแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับใครฟังขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนครับและที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยจะได้เห็นผมเต้นด้วยมีท่าเต้นน่ารักน่ารักเป็นท่าแมวกวักท่าเต้นง่ายและก็เต้นตามได้ด้วยครับแม่ๆแฟนๆอยู่บ้านเหงาๆสามารถลุกมาเต้นมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับรวยๆปังๆครับแฟนๆสามารถติดตามรับฟังเพลงรวยๆปังๆได้ทาง YouTube ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ